ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็อาจจะมาเจอกับพี่น้องช้าไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าภารกิจที่จะต้องไปทำเนาะ ก็ไปหลายที่หลายอย่างเนาะ ก็เลยเพิ่งจะได้มานั่งทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ซึ่งก็วันนี้เนาะ วันนี้หรือคลิปนี้เนี่ยลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์นะครับ แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 8 กันยายนเนาะ งวดวันอาทิตย์นะครับ <coughs> ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันเสาร์ที่ 7 นะครับ วันเสาร์ที่ 7 กันยายนเนี่ย ก็ถือว่าสูตรที่ลุงให้ไปเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตัวเลขผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์เนี่ยรู้สึกว่าจะมาทุกตัวเลยนะครับ ฮานอย VIP เนี่ย สามตัวบนนี่ก็ 342 เนาะ 342 เนี่ย ในผลลัพธ์เนี่ยมีทุกตัวเลยเนาะ ในบรรดาสัตว์สามตัวเนี่ยนะครับ ส่วนสองตัวล่างเนี่ยก็ 63 เนาะ 63 นี่ก็มีทั้ง 6 ทั้ง 3 นะครับ ถือว่ามีครบนะครับ มีครบทั้งบนทั้งล่างเลย หนำซ้ำเนี่ยยังได้สองตัวตรงไปอีกเนาะ หลายท่านคงโชคดีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 8 กันยายนเนาะ งวดวันอาทิตย์นะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 8 กันยายน 67 นะครับ ลักษณะของการนำเสนอเนาะ หรือการวิเคราะห์กลุ่มตัวเลขในงวดนี้เนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้ตารางในการวางตัวเลขเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เดินดีอยู่นะครับ เข้าสองตัวตรงอีกต่างหากเนาะ แล้วก็ไปเข้าฮานอยปกติอีกคู่หนึ่งเนาะ ก็ถือว่าสูตรยังเดินเนาะ ก็เลยต้องใช้ตารางวิเคราะห์เหมือนเดิมเนาะ และวิธีการวิเคราะห์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ3ตัวบนนอย VIP ก็คือ3 4 2เนาะ3 4 2ล่าง2ตัวล่างก็คือ6 3นะครับ ตัวที่ เข้าเนาะตัวที่เข้าก็คือ2ตัวบนนะครับ6 3เนาะ ส่วน สายวิ่งเนาะสายวิ่งสายรูดเนี่ยก็จะได้ ทั้ง และบนเนาะก็คือกลุ่มตัวเลขที่มีในตารางเนี่ยมีหมดเลยนะครับ ทั้ง4ทั้ง2ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนาะทั้ง3ทั้ง3ทั้ง6เนาะก็ถือว่าได้ทั้ง4ตัวเลยนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆนะครับสำหรับท่านที่นำไป วิ่งหรือนำไปรูดเนี่ยนะครับถือว่ามาหมดเลยนะครับตัวเลขที่ให้ไปนะครับ งวดประจำวันที่8กันยายน67เนาะหลังจากที่มีการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เลขเด่นที่ได้ ในงวดนี้ ก็คือ1นะครับ ได้1เนาะ ส่วน ผลลัพธ์แถวบนได้2นะครับแถวล่าง ก็ได้2เช่นกันเนาะ ทีนี้ก็มาวางตัวเลขซ้ายขวาเนาะก็จะใช้วิธีการ บวกลบ1นะครับ แถวที่1เนาะ2ฝั่งนี้เป็น3ฝั่งนี้ก็จะเป็น1เนาะ ส่วน แถวที่2แถวข้างล่างก็เหมือนกันเนาะเนื่องจากว่าผลลัพธ์เหมือนกันก็จะได้ตัวเลขตัวเดียวกัน ก็คือ3แล้วก็1เนาะ ก็จะมีแค่3ตัวนะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางนะครับในงวดนี้เนาะ ก็วางเด่นได้เลยเนาะเนื่องจากว่าเด่นแล้วก็ลงไว้3ตัวอยู่แล้วเนาะ ก็จะได้เด่นอยู่ที่1 2แล้วก็3นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวก็จะมี1 1 1 2 1 3 2 2เนาะ2 3แล้วก็3 3เนาะ ก็ได้แค่6คู่นะครับสำหรับงวดนี้เนื่องจากว่าผลลัพธ์เหมือนกัน3ตัวเลยนะครับ เวลาจับชุดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็พี่น้อง FC ที่เป็นสายรูดเนาะสายรูดก็ตัวเลือกก็แค่3ตัวเองเนาะ ถือว่าตัวเลือกน้อยเนาะก็เราอาจจะลงทุนไม่มากนะครับ ก็ถือว่า ได้ลุ้นอีกงวดนะครับเนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย ทั้ง2แถวเนี่ยเข้าหมดเลยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับแล้วก็2ตัวก็ยังมาตรงๆอีกนะครับ ก็ถือว่าโชคดีกันไปเนาะพี่น้อง FC ก็ พิจารณาเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของการวิเคราะห์ ตัวเลขให้พี่น้องได้รับชมในวันนี้ก็ลุงตั่นยังใช้ ลักษณะของการวิเคราะห์เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะเป็นตารางการวางเลขนะครับ หรือว่า วิธีการหาผลลัพธ์นะครับ ซึ่งก็ยังใช้ วิธีการหรือรูปแบบเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่า สูตรที่ให้ไปงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถือว่า เดินดีนะครับเดินดีมากด้วยนะครับเนื่องจากว่าเข้าทั้ง2ตัวตรงนะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลข เลขเด่นเนาะเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ก็คือได้หมดเลยนะครับก็เลย เอามาวิเคราะห์ เหมือนเดิมเนาะใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ